はじめまして。中帝交渉人役場の協定に基づき、ロドスに派遣されてきたものです。コードネームですか？そうですね。では、エンフォーサーとお呼びください。
เอเซล พาสโตเล่ codename Enforcer ชาวแชงต้าพลเมืองของลาเตลาโน ซึ่งได้รับสิทธิพิเศษตามที่ระบุไว้ในข้อ 1 ถึงข้อ 13 ของรัฐธรรมนูญลาเตลาโน เป็นผู้ดำเนินการของนอเตเรียลฮอลที่เพิ่งผ่านการฝึกอบรม แต่ในระหว่างการประชุมสุดยอดแห่งประชาชาติ เขาได้ไปพัวพันกับการก่อจลาจลที่เกิดจากพวกนอกรีต หลังจากเหตุการณ์นั้น เขาได้รับการแนะนำจาก Operator Executor ตามข้อตกลงระหว่าง นอเตเรียลฮอลและโรดไอแลนด์ ตอนนี้เขาจึงได้เป็นผู้ช่วยสนับสนุนโรดไอแลนด์ในฐานะ Specialist Operator สำหรับ Enforcer จะเป็นตัวแจกจาก Event Guide Ahead โดยการทำภารกิจเคลียร์ด่าน GA-5 และใช้แต้มแรกในร้านค้า ทางด้าน gameplay Enforcer เป็น Operator Class Specialist 5 ดาว สาย Push Stoker คนของ Trait โจมตีศัตรูทุกตัวตามจำนวนบล็อก และสามารถวางลงบนช่องโจมตีระยะไกลได้ Talent จะได้ตอนขึ้น Elite 1 ผลคือ เมื่อโจมตีศัตรูที่มีน้ำหนักระดับ 3 ขึ้นไป จะไม่สนใจค่า Defense 90 หน่วย เมื่อขึ้น Elite 2 จะเพิ่มผลเป็น 180 หน่วย และถ้าอัพจนขึ้น Pot 5 จะเพิ่มผล Talent อีก 20 หน่วย skill ที่ 1 Deterring Shot HP เพิ่มตามเวลา ทำงานแบบอัตโนมัติ ผล skill การโจมตีครั้งถัดไปจะทำการผลักศัตรูระดับ 1 ที่เลเวล 7 และระดับ 2 ตอน Master 3 ถ้าชนเข้ากับพื้นที่สูง ศัตรูจะติด stun 1.7 วินาทีที่เลเวล 7 2 วินาทีที่ Master 3 สำหรับ skill นี้ก็จะเป็น skill พื้นฐานของสาย Push Stoker นะครับ แต่ของ Enforcer จะพิเศษตรงเมื่อศัตรูที่ถูกผลักชนเข้ากับพื้นที่สูง จะติด stun ได้ด้วยทำให้สามารถ crowd control ศัตรูที่มีน้ำหนักน้อยๆได้เป็นอย่างดี skill ที่ 2 Staggering Shot HP เพิ่มตามเวลา ทำงานแบบกดใช้ ผล skill ทำการผลักศัตรูทุกตัวในระยะระดับ 2 ที่เลเวล 7 ระดับ 3 ที่ Master 3 และศัตรูติด stun เป็นเวลา 2.2 วินาทีที่เลเวล 7 2.5 วินาทีที่ Master 3 เมื่อชนเข้ากับพื้นที่สูง เพิ่มระยะการ stun เป็น 3.4 วินาทีที่เลเวล 7 4 วินาทีที่ Master 3 ถ้าหากมีการชนเข้ากับศัตรูตัวอื่นทำการ stun ศัตรูเหล่านั้นเป็นเวลา 2.2 วินาทีที่เลเวล 7 2.5 วินาทีที่ Master 3 สำหรับ skill นี้จะมีการผลักที่สูง แล้วยังสามารถ stun ศัตรูได้ ถ้าผลักชนเข้ากับพื้นที่สูงก็จะเพิ่มระยะการ stun อีกทั้งยัง stun ศัตรูที่ถูกชนได้อีกด้วย และความพิเศษของ skill นี้สามารถผลักศัตรูที่ไม่ได้อยู่ทิศที่ Enforcer หันได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Enforcer หันซ้าย แล้วศัตรูเข้ามาติดบล็อกจากทางด้านขวา skill นี้จะทำการผลักผ่านตัว Enforcer และไปทางด้านซ้ายได้ ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีคนอื่นในสายนี้ที่ทำได้ ส่วนข้อเสียของ skill นี้คือจะไม่ทำ damage จึงทำได้เพียงแค่ crowd control ศัตรูมากกว่านั่นเองครับ Base skill จะมีมาตั้งแต่แรก ผลคือเมื่ออยู่ในห้อง Reception Room จะค้นหาเบาะแสเร็วขึ้น 10% แล้วมาอัพขึ้น Elite 2 จะเพิ่มผลกลายเป็น 35% และเสียค่าเหนื่อย 2 หน่วยต่อชั่วโมง สรุปแล้ว Enforcer มี Talent น่าสนใจที่ไม่สนใจค่า Defense เมื่อเจอกับศัตรูที่มีน้ำหนักระดับ 3 ขึ้นไป และ skill ที่สามารถ crowd control ศัตรูที่ใช้งานได้ รวมไปถึง skill 2ที่มีความพิเศษกว่าคนอื่นในสาย ในด้านจุดเสียก็เหมือนกับเพื่อนๆในสายตรงที่เมื่อเจอเข้ากับศัตรูที่มีน้ำหนักมาก การผลักก็จะส่งผลน้อยจนถึงไม่เกิดผลเลยสำหรับความน่าปั้นผมบอกว่าถ้าเกิดปั้นตัวเวเตอร์สายนี้มาบ้างแล้ว ก็ไม่ต้องปั้นเกินความจำเป็นครับ แต่ถ้าคุณเป็นสาย Big Brain ชอบเล่นอะไรสนุกสนุก Enforcer ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย
アークナイツ。
ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Enforcer ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเสริมหรืออยากติชมในตัวคลิปก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ